เส้นเลือดในสมองตีบคือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ พอห้อง ICU ออกมา
ค่ะ
ก็เดินไม่ได้ พอดีเข้ามาที่สยามนิวต้าก็ยังคุยกับแม่อยู่ แม่จะทานไหม ทานก็ทานถึงไหนก็ถึงกันให้แม่ทานไปสักพักหนึ่ง ไปหาแม่ทุกเช้าแหละเอาข้าวไปก็เลยบอกกับแม่ว่า ลูกจะเอานี่ให้แม่ทานนะ แม่ก็บอกลองก็ลอง ถ้าแม่หายแม่ก็จะสบายขึ้น ให้แม่ลองไป สัก อาทิตย์หนึ่ง ทานเช้าเย็นเช้าเย็น
ค่ะ
แล้วไปอีกวันหนึ่งวันที่แม่ก็บอกว่าที่แม่เจ็บปวด มันหายไปแล้วแล้วเวลานอนกลางคืนแม่จะนอนข้างเดียวตลอด เกือบ 7-8 ปีแล้ว แม่นอนข้างเดียว เตียงที่แม่นอนนะ ลูกก็จะแปลงจะทำราวเหล็กเหมือนกับที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ให้แม่ ใช้ลุก เวลาลุกขึ้น
ใช้เกาะเนาะใช้เกาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้เกาะบันขึ้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้แม่บอกว่าไม่ใช้แล้ว ก็เลยตื่นเต้นน่ะเห็นแม่ดีขึ้น ในครั้งหนึ่งในชีวิตเราเนาะที่แม่เราเลี้ยงมา
ค่ะ
ครั้งนี้แหละที่ได้ตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกคนนี้ที่ทำให้แม่หายเจ็บปวด ที่แม่เจ็บหน้าอกเจ็บตรงหัวใจถามแม่ดูแม่ก็ว่าหายไปหมด เหมือนแม่ไม่เป็นอะไรตอนนี้คุยกับแม่ว่าเรามาเจอตัวนี้ช้าไปเนาะแม่อายุ90 แล้วแม่ก็บอกว่าตอนนี้แม่สบาย
ค่ะ
ลุกขึ้นเหินเดินได้ ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วแล้วก็ ตอนลุก ออกจากที่นอน ไม่ต้องบันเราข้างเตียงละ
อืม
ท่านก็จะ โงกหัวขึ้นได้ เองเลยหลับสบายอาหารตอนเช้าบางครั้งก็ไปส่งให้ขวายหน่อย
สายหน่อย
สายหน่อย
ค่ะ
แม่ก็บ่น หิวข้าวนะ
อืม
ไม่มีอะไรรองท้องแล้วบางครั้งเราก็พยายามตื่นเช้าๆทำกับข้าวไปให้แม่ก่อน ตัวเองก็จะกลับมากินข้าวตอนที่สายๆตอน9 โมง
อืม
9 โมงครึ่งหรือ 10 โมงแต่ตอนนี้แม่สุขภาพดีขึ้นแล้ว ลูกก็สบายใจ เหมือน
ค่ะ
เราให้ชีวิตแม่ ในครั้งนี้นะ
ค่ะค่ะ
ที่แม่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมาน เมื่อก่อนที่ไม่ได้ทานตัวนี้นะ ไปหาแม่วันไหนแม่จะบอกว่า แม่จะอยู่กับลูกไม่ได้นานแล้วนะ มีอะไรให้ดูแลกัน แม่จะสั่งไว้ตลอด
อืม
ผู้เป็นลูก ก็อดร้องไม่ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าไปหา
แต่ Super4Rac กี่มื้อคะต่อวัน
ที่เอาไปให้แม่ ตอนแรกใส่ขวดเล็กไป
ขวดทูโก
ขวด ค่ะเราไปให้ เช้าละ2 ขวดก่อนข้าวเช้าเย็นโอ้ยดีใจที่สุดเลยตื่นแล้วก็
ทาน
คุยกับเพื่อนข้างบ้าน แม่เขาก็ป่วยเหมือนแม่เรา
ค่ะ
แต่เขาเป็นลูกอ้วนด้วย ตอนนี้เขาก็เอาไปอยู่ที่2 ชุดเขาว่าเดี๋ยวให้แม่ลองทานดูเดี๋ยว เคสนี้กำลังติดตามอาการอยู่
ค่ะ
แต่ที่เห็นผลจริงๆคือคุณแม่กับตัวเองนี่แหละ
อืม
ก็เลยขายตัวเองกับแม่ได้เหลืออยู่ในมือตอนนี้2
ก็
ชุดค่ะรอดูอาการของเพื่อนๆอยู่
ค่ะ
ติดตามผลอยู่ค่ะ
นะคะในฐานะที่โยฟังแล้วโยประทับใจมากๆเลยนะคะ อยากให้ท่านนะคะได้แชร์ อีกสักครั้ง
ตอนแรกก็ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แหละพี่กองคำเขามาอธิบาย ตัวเองป่วยเป็นโรค ข้อต่อคอเสื่อม
ค่ะ
กระดูกทับเส้น แล้วก็ โทษนะข้อเท้า
ค่ะ
เสื่อมไปหาคุณหมอหมอบอกว่า
ข้อเท้าเสื่อม
โรคเสื่อมนี่มันจะแก้ไม่หายเป็นมา เกือบ10 ปีแล้วกระดูกทับเส้นอะ
อืมนานมากเลยเนาะ
ตอนแรกหมอนัดให้ไปผ่า ก็ไม่ไป
ไม่ไปผ่ากลัวเนาะ
มาเจอสยามนิวต้าก็ลองทานดู
ทานไปหมดชุดไหมคะ
ประมาณ7 วัน 6 วัน 7 วันนี่แหละ
7 วันอาทิตย์หนึ่ง
อาการก็เริ่มดีตื่นเช้ามา เบาหมดเลยทั้งเนื้อตัวเรา
ค่ะ
คิดถึงคุณแม่
ค่ะ
เอ๊ะ แม่ก็ป่วยหลายโรค อยู่ห้อง ICU ก็เกือบ3 เดือน
ค่ะ
ออกมาหมอก็สั่งไม่ให้แม่ทาน
ไม่ให้แม่ทาน
สมุนไพรอาหารเสริมอะไรทุกอย่างห้ามเลย
ค่ะ ให้ทานแต่ยาหมออย่างเดียว
ให้ทานแต่ยาหมออย่างเดียว
ค่ะ
ไตของแม่ก็เริ่มเสื่อมขึ้นทุกวัน หน้าตาของแม่นะ เศร้า นึกภาพออกเนาะคนเป็นไตเนาะ
ได้
แล้วก็พอให้ทานไปสักอาทิตย์หนึ่ง แม่ก็หน้าตาเริ่มใสขึ้น หลังจากนั้นก็เอาไปให้คุณแม่ทานทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ทุกเช้า ที่ไปดูแลแม่น่ะดูแลแม่ทุกเช้านี่เกือบ2 เดือนแล้ว
ค่ะ
เมื่อก่อนทิ้งไว้ให้น้องสาว แต่ตอนนี้เราไปดูแลเอง จะเอาขวดเล็กๆที่พี่กองคำเอาให้ทานนะ
ค่ะ
เก็บขวดไว้
โกโก้ค่ะ
เก็บขวด ก็เอาใส่ขวดเล็กๆไปให้แม่ทุกเช้า เช้าละ 2 ขวด
ค่ะ
กินก่อนข้าวเช้าและ
สองขวด
เย็น
ก่อนอาหารเช้าเย็น
เห็นแม่อาการดีขึ้น
ค่ะ
โอ้ย สุดจะตื่นเต้นเลยเราได้ตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ถือว่าที่สุดแล้ว
นั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมา ก็คิดว่าดูแลท่านดีแล้ว พาไปหาหมอโน่นนี่นั่นที่ไหนดีก็พาไป
ค่ะ
แต่ตอนนี้มาเจอสยามนิวต้า ให้แม่ทาน แม่อาการดีขึ้นจาก แน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก
ค่ะ
นอนข้างเดียวมาเก็บ 7-8 ปี แม่ก็นอนข้างเดียวมาตลอด แต่ตอนนี้แม่นอนหงายพลิกไปพลิกมาได้
ได้สบาย
สบาย
ค่ะ
ตอนลุกจากที่นอนนี่ก็ไม่ต้องบันราวที่ลูกแปะทำให้ทั้งสองข้างนะ
อืม ค่ะ
ถามแม่ว่าแม่เป็นไงบ้าง สบายเหมือนแม่เหมือนได้ชีวิตใหม่ แม่ก็อวยพรให้
อืมดีใจ ค่ะ
โอ้ถ้าแม่อวยพรให้ไรน้ำตาลูกก็ไหล
อืมใช่
อยากให้ คนที่มีแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าได้ดูแลท่านตรงนี้ ก็จะเป็นบุญกุศลเป็นอย่างมาก
ใช่ใช่
แต่พี่สุพรรณดีใจมากที่สุดเลย
ค่ะ
ที่เห็นแม่เดิน แม่เดินแม่ยังกลัวว่าเดี๋ยวกลัวขาหลุดอีก
อืม
บอกว่าแม่มันไม่หลุด แล้วแม่เป็นไงบ้าง แม่ปวดไหมตอนนี้แม่ปวดไหมทั้งนี้ทั้งตัวแม่ ตกแม่เจ็บอยู่ไหม แม่บอกหายไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ลูกก็ดีใจตื่นเต้น โอ้ยห้องร้องเรียกหาพี่ หาน้อง
ค่ะ
มาดูแม่เดิน
อืม
แล้วก็ดีใจตรงนี้มาก
I know I would be nothing without you.
I know I would be nothing without you.